คดีอาญาฟ้องคดีเองหรือแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจแตกต่างกันอย่างไรเลือกทางไหนดีวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เมื่อเราต้องตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะครับไม่ว่าจะถูกหมิ่นประมาทนะถูกยักยอกถูกฉ้อโกงถูกทำร้ายร่างกายเรามีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอาญากับทางตัวผู้ต้องหาหรือคนที่กระทำความผิดได้โดยตามกฎหมายไทยเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกดำเนินคดีได้สองทางนะครับทางแรกคือการไปแจ้งความกับตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยแหละว่าเราถูกกระทำความผิดอาญามาขอให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินคดีให้อย่างที่สองนะครับเราสามารถให้ทนายความยื่นฟ้องคดีต่อศาลเองโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านกระบวนการของพนักงานสอบสวนทั้งนี้เพราะว่าตามกฎหมายของประเทศไทยเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยสามารถฟ้องคดีเองโดยตรงต่อศาลได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการแจ้งความหรือว่าการกลั่นกรองพนักงานอัยการซึ่งแตกต่างจากบางประเทศที่พนักงานอัยการเท่านั้นที่เป็นคนยื่นฟ้องได้กระบวนการของการฟ้องคดีเองกับการแจ้งความเนี่ยมันต่างกันยังไงผมอธิบายแบบเร็วๆคร่าวๆนะครับการแจ้งความกับตำรวจเนี่ยพอคุณแจ้งเสร็จปุ๊บตำรวจสอบสวนเสร็จเขาก็ต้องส่งสำนวนให้กับอัยการถ้าอัยการเห็นควรให้ฟ้องคดีเนี่ยอัยการก็จะเป็นคนยื่นฟ้องคดีต่อศาลและเมื่ออัยการยื่นฟ้องคดีต่อศาลแล้วเนี่ยคุณก็สามารถตั้งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมเพื่อช่วยพนักงานอัยการในการดำเนินคดีได้เวลาอัยการเขายื่นฟ้องเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยศาลก็จะรับฟ้องเลยเพราะว่าถือว่าผ่านกระบวนการสอบสวนกลั่นกรองของทั้งตำรวจทั้งอัยการมาแล้วคดีมีมูลเพียงพอที่ศาลจะรับไว้พิจารณาได้ส่วนการยื่นฟ้องคดีเองโดยตรงเนี่ยคุณจะตัดกระบวนการชั้นตำรวจชั้นอัยการไปเลยให้ทนายความยื่นฟ้องคดีเองโดยตรงต่อศาลเนี่ยศาลจะยังไม่รับฟ้องศาลจะผ่านกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องก่อนว่าคดีของคุณเนี่ยมีมูลหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นศาลเนี่ยถึงจะค่อยประทับรับฟ้องต่อไปอันนี้คือกระบวนการคร่าวๆโดยสังเขปวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียควรจะไปทางไหนดีระหว่างการแจ้งความกับตำรวจกับการฟ้องคดีเอง มาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลยนะครับเรื่องความรวดเร็วในการดำเนินคดีธรรมดาแล้วเนี่ยเมื่อแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาใส่ใจทำคดีเขามีเวลาทำให้เราเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเร็วกว่าทนายความยื่นฟ้องเองนะครับเพราะว่าทุกวันนี้คดีต่างๆของศาลมีเป็นจำนวนมากถ้าคุณแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนนะแล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาออกหมายเรียกผู้ต้องหาทันทีผู้ต้องหาไม่มาก็ออกหมายจับหรือเป็นคดีร้ายแรงก็ออกหมายจับได้เลยอันนี้เร็วแต่ว่าทางทนายความเนี่ยยื่นฟ้องกว่าจะผ่านกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องยื่นฟ้องครั้งหนึ่งเนี่ยกว่าจะนัดคดีนัดแรกก็ปาเข้าไปสองเดือนแล้วขั้นต่ำพอสองเดือนจำเลยก็มาเลื่อนคดีได้อีกพอจำเลยเลื่อนคดีพอไต่สวนมูลฟ้องนัดฟังคำสั่งประมาณห้าเดือนน่ะกว่าจะเอาตัวจำเลยมาที่ศาลมาประกันตัวที่ศาลได้หรือถ้าไม่มาก็ออกหมายจับแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยเดือนเดียวก็เผลอๆออกหมายจับได้แล้วเขาเร็วกว่าทนายความฟ้องเองอยู่แล้วแต่ปัญหาทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจพนักงานสอบสวนนะครับว่าทุกวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีจำนวนพนักงานสอบสวนที่มีไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่เหนื่อยมากแล้วก็มีความเสี่ยงจากการถูกฟ้องร้องฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนที่ทำงานตามโรงพักมีไม่พอครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำตามกรอบระยะเวลาทุกอย่างเพราะงานมันเยอะมากมันเข้ามาทุกวันบางครั้งหรือส่วนใหญ่ทนายความยื่นฟ้องเองก็จะเร็วกว่าต่อมาข้อสองเนี่ยเรื่องของการเจรจายอมความกัน แน่นอนนะครับการฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้มีเจตนาจะให้จำเลยเขาติดคุกหรอกครับตัวอย่างเช่นคดีฉ้อโกงคดียักยอกคดีปลอมเอกสารแบบเนี้ยเราแค่ต้องการให้เขาเยียวยาชำระค่าเสียหายให้กับเราปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดมันเป็นคดีความผิดยอมความไม่ได้ตัวอย่างเช่นคดีปลอมเอกสารเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะพนักงานสอบสวนเห็นสั่งฟ้องส่งไปอัยการส่งไปศาลเนี่ยมันไม่สามารถยอมความได้นะครับแล้วสมมุติว่าคุณเป็นคดีความผิดยอมความไม่ได้และพฤติการมันมีโทษหลายกรรมอะไรอย่างเงี้ยจำเลยเขาอาจจะไม่ยอมเจรจาไม่ยอมเคลียร์ไม่ยอมตกลงเลยก็ได้เพราะตกลงไม่ตกลงเขาก็ติดคุกเท่ากันเหมือนเดิมไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแตกต่างจากกรณีที่เราฟ้องคดีเองเนี่ยเราถอนฟ้องได้ตลอดเช่นคดีปลอมเอกสารลักทรัพย์นายจ้างแม้กระทั่งคดีฆ่ามันก็เป็นคดีความผิดที่ยอมความไม่ได้แต่เวลาเราไปยื่นฟ้องศาลเนี่ยศาลฎีกาเขามีคำพิพากษายืนยันมาตลอดมาว่าผู้เสียหายฟ้องคดีเองแล้วเนี่ยถอนฟ้องได้ตลอดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าฟ้องคดีเองเนี่ยโอกาสที่จะเจรจากันมันจะมีมากกว่าเพราะว่าต่อให้เป็นคดีความผิดยอมความไม่ได้เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะถอนฟ้องได้มาถึงข้อที่สามคือเรื่องของการแสวงหาพยานหลักฐานในการดำเนินคดีในความผิดบางประเภทเนี่ยเช่นมันเป็นเรื่องคดีทางเทคนิคที่เราแสวงหาพยานหลักฐานเองไม่ได้ตัวอย่างเช่นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่จะต้องหาหลักฐานเกี่ยวกับต้นสายผู้กระทำความผิดความผิดฐานข่มขืนที่จะต้องตรวจหาคราบอสุจิต้องให้แพทย์ตรวจร่างกายหรือความผิดบางประเภทที่มีกล้องวงจรปิดอยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งถ้าหากเวลาผ่านนานไปเนี่ยกล้องวงจรปิดมันก็อาจจะไม่อยู่ความผิดต่างๆเหล่านี้ถ้าเราแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจในการแสวงหาพยานหลักฐานโดยที่สมมติกล้องวงจรปิดพนักงานสอบสวนก็สามารถทำหนังสือไปขอได้เลยคดีการข่มขืนก็มีแผนกนิติวิทยาศาสตร์ส่งคราบอสุจิไปตรวจได้คดีปลอมเอกสารก็สามารถตรวจสอบลายมือชื่อได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นการแสวงหาพยานหลักฐานค่อนข้างที่จะมีอำนาจมากกว่าทนายความเยอะทนายความเองก็มีอำนาจในการแสวงหาพยานหลักฐานได้เช่นเดียวกันแต่บางอย่างเนี่ยเรายังสู้พนักงานสอบสวนไม่ได้จะขอตรวจลายมือชื่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายหมื่นแน่การจะตรวจสอบอสุจิเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีความชำนาญเท่ากับพนักงานสอบสวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบางทีเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่ากับพนักงานสอบสวนเป็นคนทำเพราะฉะนั้นแล้วในคดีที่บางครั้งพยานหลักฐานยังไม่ชัดเจนหรือว่ามีความจำเป็นต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พนักงานสอบสวนเนี่ยน่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากกว่าแต่บางคดีทนายความก็อาจจะมีเทคนิคในการแสวงหาพยานหลักฐานนำสืบพยานหลักฐานได้ดีกว่าต่อมานะครับข้อที่สี่คือเรื่องของการใส่ใจดูแลคดีอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วในข้อหนึ่งนะครับว่าพนักงานสอบสวนทุกวันนี้ภาระหน้าที่หนักหนาสาหัสมากผมเห็นสภาพแล้วโอ้โหมันหนักจริงๆครับคือมันแทบจะไม่มีเวลาทำสำนวนแล้วมันเข้าเวรเกือบตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะมาใส่ใจดูแลคดีเราเต็มร้อยเนี่ยมันคงยากแต่กลับกันเนี่ยทนายความถ้าคุณว่าจ้างเขาแล้วเนี่ยเขาก็มีหน้าที่อย่างเต็มที่เลยที่ต้องดูแลคดีให้กับคุณเพราะคุณคือลูกค้าของเขาทีนี้ก็แล้วแต่คนเนี่ยนะครับทนายบางคนก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจการทำงานแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะทนายที่มีทีมงานมีประสบการณ์ในด้านนั้นๆเขาก็จะดูแล take care ให้คำแนะนำคุณได้ดีมากกว่า ต่อมาข้อ ห้า ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี แน่นอนข้อนี้ก็คือพนักงานสอบสวนโดยหลักการแล้วนะครับมันไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกอย่าง ส่วนของทนายความเนี่ยคุณให้เขาฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยคุณมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ขั้นต่ำๆก็ฟ้องคดีอาญาก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นแล้ว ห้า ข้อนี้มันคือความแตกต่างข้อดีข้อเสียข้อด้อยของแจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนหรือตำรวจดำเนินคดีกับการฟ้องคดีเอง ส่วนคดีแบบไหน คดีไหนควรจะแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีเอง หรือคดีไหนควรที่จะไปยื่นฟ้องคดีต่อศาล อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรูปคดี ถ้าพยานหลักฐานมันชัดเจนมากอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องแสวงหาอะไรเพิ่ม ผมก็แนะนำให้ฟ้องคดีเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดดูแล้วมันจะต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต้องใช้ความรู้เฉพาะต้องออกหมายเรียกเอกสารต่างๆเป็นจำนวนมาก ถึงจะพิสูจน์ความผิดหรือผู้ร่วมกระทำความผิดได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้พนักงานสอบสวน โดยที่เวลาคุณใช้พนักงานสอบสวนเนี่ยคุณก็ให้ทนายความเนี่ยเป็นคนประสานงานดำเนินงาน เวลาให้ทนายความทำงานกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะเอาทนายความที่เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าไปบี้พนักงานสอบสวนเขาอย่างเดียวแต่ไม่ช่วยเขาเลย ว่าจ้างทนายความให้ไปแจ้งความเนี่ยทนายความต้องช่วยต้องประสานพนักงานสอบสวนไม่ใช่โยนงานทั้งหมดให้พนักงานสอบสวน มันก็จะยิ่งช้านะครับทั้งนี้มันยังมีความผิดบางประเภทที่เป็นความผิดต่อรัฐเท่านั้นความผิดที่เราไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง อันนี้เราก็ไม่สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีเองได้ ก็ต้องผ่านพนักงานสอบสวนเท่านั้น สรุปแล้วการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน กับการฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยแต่ละแบบมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับมีข้อแตกต่างกัน การจะใช้ทางไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรูปคดีแล้วก็ข้อเท็จจริงในคดีนั้นๆ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้มาปรึกษาทนายความก่อนว่าเราจะไปทางไหนดีนะครับก็จะเกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยผมยินดีจะตอบให้ทุกคำถามขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ